ลองหยิบอ่ะ
อ่ะ ป้าหยิบให้หยิบยังไงอ่ะ ข้ามไปยังไงอ่ะ
ข้ามไม่ได้อะ
ไม่หักเลยเหรอ เปิดกระพริบ อันนี้เป็นน้ำซุปหม่าล่าอ่ะจิ้ม ครั้งแรกอร่อยเพราะว่าอร่อยเนาะ รู้สึกว่า อะไรอ่ะ ถ้ากดติดตามตรงนี้ผ่านเที่ยงด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับช่องน้องเนทพาเที่ยววันนี้เราจะพามากินสุกี้ตี๋น้อย มีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นจาก True แล้วก็ dtac เดี๋ยวเราไปจองคิวกันเลยค่ะ
ไหน
อันนี้ได้คิวที่เท่าไหร่
33
ไหน
มี3กับ 3
ไม่เห็น เดี๋ยวรอคิวครับ เหลืออีกกี่คิว 21 โอ้โห เดี๋ยวเราเข้าไปกินข้างในกันครับ อ้าว สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง
น้องเนพาเที่ยว
พาเที่ยว วันนี้เรามาทำอะไรกัน
มากินตีน้อย
ตีน้อย รออีกกี่คิว
18 คิว
18 คิว ระหว่างนั่งรอทำอะไร
เล่นเกม
ไหนดูดิ เล่นเกมรอครับ 18 คิว ระหว่างรอเล่นเกม เดี๋ยวเราไปเจอกัน
ข้างในนะคะ
ครับ ขอตัวไปเล่นเกมก่อนครับ ระหว่างรอครับ อ้าว เราได้มาแล้วนะคะ
นี่ไม่อยากจะบอก
ได้นั่งไหนก่อน
นั่งกับป๊าไหมนั่งกับป๊าเฮ้ยนั่งกับป๊าดิตรงนี้ไม่โดนแอร์ยังไม่โดนแอร์
เอาหม่าล่า เอ้ย เมื่อกี้ เหรอ
หม่าล่ากับน้ำดำ
ครับ ไม่ไปเอาน้ำอ่ะ
ขออนุญาตนะคะระวังกระเด็นนะคะ
ครับ อ่า
เอาไม่อยากกินน้ำเหรอ
ไม่กินน้ำอะไรอ่ะ
เป๊ปซี่ เอาเป๊ปซี่
ไปกับป๊าดินี่ไปทางนี้นั่งกับป๊า
แม่หลบหน่อย
เดี๋ยวนะเนี่ยทำนี้ก่อนทำนี้ก่อน
มาเดี๋ยวแป๊บนึง
ทำน้องก่อน
เก็บได้เปล่า
ได
เก็
้
บ
ขออนุญาตนะคะ
แป๊บนึงให้พี่เขาเทเสร็จก่อน
สั่ง
เดี๋ยวเอาหม่าล่ามาให้นะคะ
ไปสั่งน้ำกัน
ไปตักน้ำกันไป
มา วันนี้ก็เป็นโชว์น้ำซุปนะครับน้ำซุปหม่าล่านะครับ
ที่เราสั่งอุ้ยใส่เยอะเลยเหรอ
ใส่ไปเลย
ต้องใส่เยอะแล้ว ว้าวกระเด็น
กระเด็นเลย
โอ้จะเผ็ดไหมเนี่ย
ไปเถอะใส่แล้ว
<laughs>
กระเด็นเลย
อุ้ยกระเด็น กระเด็นมาถึงนี่เลย
โหกลิ่นหอมมากเลย
แต่ว่าปากจะชาๆปะยังไม่ลองกินเลย ว้าว เอาน้องเนทกินอาหารว่างเดี๋ยวรออาหารมาเสิร์ฟนะครับ
อ่า
น้องเนท
อยากลองหยิบอ่ะ
อ่ะ ป้าหยิบให้หยิบยังไงอ่ะ ข้ามไปยังไงอ่ะ
ข้ามไม่ได้อ่ะ เอาผักมาแล้วนะครับเร็วๆเขารออยู่ ใช่ของเราเปล่า อ่า เดี๋ยวมันก็ไปเอง
ไป
อ้าว13โอเค ไปแล้วครับ
เจอที่ถึง
ไปแล้ว
โอ้ย
มือนะไม่มีมือลง
ครับ ได้ครับ รถไม่ว่าง
มือหนึ่งโต๊ะ 13มือหนึ่ง3โต๊ะ เอามือไหนลง
ขอบคุณครับ ว้าว
อ๋อ น้ำซุป
ป๊าถ้ากินไม่หมดบาปไหม
สาหร่าย
บาปปะ
โอ้โห
วันนี้
อาจจะเผ็ดป่ะ
ต้องกินให้คุ้ม
น่าจะใส่ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาจุ่มหม่าล่าก็ได้นะหรือไง
ป๊า เอาหมูให้นี้ด้วยนะหมูเผ็ด
ว้าว
หมดแล้วอ่ะ
อ่า
โอ้ยไม่ได้แต่เราเหลือเอาหมูจ้องจิ้มซอสมะเขือเทศมันจะได้อร่อยๆ ไม่ใส่ปูอัด
สั่งนะครับความปวดแล้ว
อ้าว อันนี้อะไรผัก หักไหม ไม่หักเลยเหรอ
แม่ของอยากเชื่อ ขอ
ใช้มือนะครับ
จึ๊บจึ๊บ
ข้าวโพด ผัก เราไม่มี
ว้าว
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
เอ้ยมันไม่มีกวางตุ้งเหรอ
เอาตะเกียบไหมเอาตะเกียบไหม ตะเกียบหัก
ว้าว กลัวเนทเผ็ดจังเลย เนาะ
ไม่หรอก
กลัวน้องเนทเผ็ดจังเลย
นี่ครับสั่งชุดใหญ่มาเลย
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ไฟกระพริบ
ตาจะกินหมดไหม
หมด
ป้ากินไม่กินป้ากินไม่หมดป้ากินเองนะ
เออ
ถ้าป้าให้ป้ากินป้ากินเลยนะ
อืม
อันนี้ช่วงนี้ป้าใส่
ว้าว โอ้ โอ้ อ้าวพอก่อนครับ ถาดเดียวก่อนครับ คนก่อนปะ ไอ้คือหมูลาวา
คนละ
คนก่อนเออ หมูลาวา เอาใส่ลงไป ว้าว ตับต้องเป็นหม่าล่าแล้วแหละ
กว่าชีส
ว่าชีส
มันดิบมันนั้นแน่เลย
นะ
ใช่
อะไรอะไร จำไม่ได้หรอว่า
เขียนทางไหน
อันนี้สาหร่าย ใส่ตรงนี้ดิ
อีกนิดแต่นิดออกหูนิดนึง
พอก่อน กินก่อน เรามาทานก่อน ว้าว น่ากินน่ากิน เดี๋ยวเรามาทานกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นน้ำซุปหม่าล่าอ้าวจิ้ม
ดูหม่าล่านะครับ
ครั้งแรกอร่อย เขาว่าอร่อยเนาะ รู้สึกว่ามันไม่เลี่ยนอ่ะ มันแบบ แต่ว่า มันต้องเพิ่มตังค์ <laughs>
นี่ครับอ๋อยอ๋อย
แต่มันต้องจิ้มกับ น้ำจิ้มอะถ้ากินเดี่ยวๆอะรู้สึกว่าเผ็ด
รู้สึกว่าอะไรป่ะ
ๆ
ลิ้นชา
เนาะ แต่เขาก็บอกว่าลิ้นจะชาๆ แต่ก่อนมันมีต้มยำ อร่อยอะ เป็นไง อ่ะน้องเนทกินเนาะ เดี๋ยวเราต้อง
แล้วนะ
ได้เจอกันแล้ว
เดี๋ยวเราต้องขอตัว
ไปกินก่อนนะครับ
ครับ
ตอนที่พ่อมันก็ไปกินแล้ว
ถ้าชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ น้องเนทขอตัวไปทานก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย น้องเนทบ๊ายบายทุกคน โอ้โห บ๊ายบาย
ฉุน
อะไรอ่ะ